ยิ้มรับถ้วยรางวัลรักชาติ ไม่แคร์ถูกแบนทั้งประเทศ แฟนสาวนอกวงการโออนุชิต ถูกตัดสินเพราะคำพูดคำเดียว หลงผิดเก่งแค่ไหนคนไทยก็ไม่สนับสนุน หากจะพูดถึงนักแสดงที่ฝีไม้ลายมือระดับเทพของวงการบันเทิงบ้านเรา คนหนึ่งที่หลายคนยอมรับและนึกถึงนั้น ก็คือนักแสดงหนุ่มโออนุชิต นักแสดงเจ้าบทบาทที่เดินบนเส้นทางบันเทิงมากว่า ยี่สิบ ปียี่สิบ ปีในวงการบันเทิง จากแดนเซอร์สู่นักแสดงตัวพ่อ การแสดงก็มีเจเนเรชันของมัน เหมือนเรารู้สึกว่าการแสดงก็คือการแสดง แค่เราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะแสดง และกระทำมันออกไปก็เป็นการแสดงแล้ว แต่จากที่เราได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่ หรือรุ่นก่อนหน้านี้ เราก็พบว่าการแสดงมันต่างกัน จนกระทั่งได้มาแสดงกับนักแสดงเด็กๆ มันก็ต่างกัน เราได้รู้ว่ามันมียุคของการแสดงจริงๆอาชีพนี้ทำให้เราฝืนตัวเองบ้างไหม ก็ไม่มี ทุกอันเป็นประสบการณ์ที่ดีหมด โอจะไม่ปฏิเสธในการกระทำใดๆ เพียงเพราะโอเป็นดารา ถ้าโอจะทำ โอก็จะทำ แต่จะไม่แบบ ดาราเขาไม่ทำกันนะ ไม่ มันไม่ใช่เราละ ถามว่าเรื่องหัวใจเห็นบอกว่ามีแฟนแล้ว คบกันปีกว่า โอได้ตอบว่าเราก็มีคนที่เราพูดคุยอยู่ มีแฟนไหมก็คงเรียกว่าแฟนได้ เราชอบโมเมนต์ที่พูดคุยว่าเป็นแฟนกันไหม แล้วได้คำตอบว่าเป็น สำหรับเรามันเป็นโมเมนต์ที่ดี คนนี้เขาเป็นเพื่อนของเพื่อน อยู่ในแวดวงใกล้ๆตัว แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ในวงการบันเทิง คุยกันมาหกเดือน แล้วเราก็เริ่มคุยกันอย่างจริงจัง แต่ไม่ค่อยถ่ายรูปลง ไอ จี คือเรามีการพูดคุยกันว่าการเป็นแฟนมันไม่จีรังเท่ากับการเป็นเพื่อนถามว่าได้ข่าวว่ามีหนุ่มใหญ่เคยจะจ้างโอไปทานข้าวมื้อละแสน อันนี้จริงไหม โอได้ตอบว่าตอนที่คนคนนี้โทรมา จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้โอไม่ได้อยากออกมาพูด ถามว่ามีไหม ก็เคยมีคนอยากจะรู้จัก อยากกินข้าวด้วย ตอนนั้นเราก็ถามเขาว่ากินข้าวแค่สองคน เขาก็พูดประมาณว่าเป็นงานเลี้ยงบริษัท แต่ดูพูดแบบอ้ำๆอึ้งๆในการตอบคำถาม เราก็เริ่มรู้สึกไม่ชัดเจน ก็ปฏิเสธเขาไปครับ